จุ๊กกุ่ย Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับ วันนี้ Magic The Gathering นะครับ ที่เราจะดูกันวันนี้คือ Challenger Deck นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะแกะกล่องนี้ Challenger Deck Vehicle Rush นะครับ แดงขาวดำนะฮะจะมีอ่า Heart of Kiran มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องจุ๊กกุ่ย Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามแล้ว แต่ไม่มีแจ้งคลิปใหม่ ให้กดยกเลิกติดตาม แล้วกดติดตามใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกดกระดิ่งด้วยจ้า เราได้รีวิวกันไปแล้วนะครับ สีแดงแกะดูไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ดูก็กดตรงนี้นะครับสำหรับสีเขียว Counter Circ ดำเขียวนะครับ ใครยังไม่ดูก็กดตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะเราไปดู อ่า ตอนนี้เราก็จะเหลือสอง deck Vehicle Rush กับ Second Sun Control นะครับ วันนี้จะเป็น Vehicle Rush แดงขาวดำ มาตัดกันเลยนะครับสำหรับอันนี้นะครับ Vehicle Rush ดำแดงขาวแดงขาวดำขาวดำแดงก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็มันจะมีสามสี เป็น deck ที่เล่นกับอ่าพวกยานนะครับ ยานเขาจะเรียกว่า Vehicle นะครับ คือต้องมี creature ไป tap แปลงร่างให้นะครับ ข้างหลังกล่องก็คือเนี่ย มันจะเป็น Dwarf Pilot ขี่แล้วบวกอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวที่น่าสนใจก็คือเนี่ยครับ Heart of Kiran เป็น Mythic Mythic Rare นะครับ ให้มาตั้งสี่ใบ เดี๋ยวเราดูกัน อ่า แกะกล่องนะครับ ได้ลูกเต๋าสีดำนะครับ ลูกเต๋ายี่สิบหน้า เอาไว้นับ life counter นะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีเท่านี้ก็คือ sideboard สิบห้าใบ ใบคั่น ใบโฆษณา Challenger Deck นะครับ ก็คือซื้อ Challenger Deck แล้วไปแข่ง Friday Night Magic ได้เลยนะครับ แล้วก็ใบสอนเล่นคร่าวๆ แล้วก็นี่ครับ deck หลัก หกสิบ ใบ เรามาแกะ deck หลักกันเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นราคาเทียบเป็นใบตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปราคาให้ดูว่าซื้อแบบไหนคุ้มกว่า ระหว่างไปหาใบแยกๆ กับซื้อชุดนี้นะครับเออย่างที่บอกนะครับเป็น Vehicle นะครับ เป็น subset ของ Legendary Artifact เออเป็น subset ของ Artifact ประเภทหนึ่งนะครับ แต่พอดีตัวนี้เป็น Legendary นะครับ ก็เดี๋ยวเราดู land กันก่อน นี่ คือชุดนี้เป็นชุดที่ land แปลกประหลาดกว่าเขาเพื่อนที่สุดนะครับ land หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ให้ land มา ยี่สิบสี่ ใบนะครับ เป็นนี่ Swamp หนึ่งใบ Mountain สามใบ Plains ห้าใบ Evolving Wild นะครับ ไว้ sac search land สองใบ Unclaimed Territory สามใบนะครับ Aether Hub สามใบ Concealed Country Yard หนึ่งใบ Inspiring Vantage หนึ่งใบ Dragon Scale Summit หนึ่งใบ และ Spy of Industry ให้มาถึงสี่ใบนะครับ เพราะว่าจำเป็นกับ deck นี้มาก นะครับ แล้วก็ creature ที่ให้มาครับ Vigilant Motorist นะครับ ใบนี้ก็เป็นใบที่เล่น Vehicle แล้วเก่งมากนะครับ Unlicensed Disintegration นะครับ ให้มาสี่ใบเลยเป็นใบ Destroy Creature ครับ Lightning Strike สี่ใบ เป็นใบแบบสีแดงมาตรฐานที่ควรมีครับ ในทุก deck ที่เล่นแดง เพราะว่าเป็นใบยิง creature สามนะครับ หรือยิง player ก็ได้ เนี่ยครับเป็น Vehicle Legendary Artifact ไล่ห้าได้หกห้าที่เมื่อไหร่ลงสนามหรือ เมื่อตีนะครับ จะยิงสามใส่ใครก็ได้ Target Creature หรือ Planeswalker ของ Opponent นะครับคลิวสามก็คือต้องเอา creature ที่ power สามนะครับ มา tap ให้แปลงร่างนะครับ ราคาขึ้นตรงนี้ครับ Bomat Courier คุ้นๆไหมครับ เมื่อ deck แดงก็มีนะฮะ ให้มาตั้งสี่ใบเนี่ย เอาไว้มาคลิวนะครับ ดีมาก Toolcraft Exemplar สี่ใบ คือจริงเนี้ย deck เนี้ยผมมีเกือบครบแล้วแหละ ขาดแต่ Heart of Kiran Scrap Heap Scourger สี่ใบเนี่ย ครับเพียนาร่ามาอีกสอง เดพาร่าไพลอตเอ็กซ์ เอ็กเซมพลาสามใบนะครับ เนี่ยครับ พระเอกของเรา Heart of Kiran นะครับ ให้มาทั้งสี่ใบอะราคาต่อใบขึ้นตรงนี้นะครับ Cultivator Caravan ใบนี้ผมชอบนะครับ Aethersphere Harvester จริงๆแล้วทั้ง deck เนี่ยผมมีเกือบครบแล้ว ขาดแต่ Heart of Kiran แค่สี่ใบ <laughs> นะฮะ ก็สามารถเอาไปแข่งได้เลยนะ ชุดนี้ ผมว่า เล่นง่ายนะครับ ชุดนี้ เหมาะแก่การแบบคนเคยเล่นแล้วนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มี deck ไปแข่งก็เปิด deck นี้ไปแข่งเลย อันนี้เป็น sideboard นะครับ นี่ Aethersphere Harvester ที่มันดีเพราะว่ามันเนี่ยครับ มัน lifelink นะครับ มันได้ gain life ด้วย Hush Mentor นะครับสามใบ Crook of Condemnation Duress นะครับ โคตรจำเป็นสำหรับสีดำนะครับ ไว้เจอ deck control Chandra's Defeat ให้มาสองใบ Magma Spray ให้มาสองใบ แล้วก็ Cast Out นะครับ ให้มาหนึ่งใบ ผมว่าใบนี้มันน่าจะใส่มากกว่านี้หน่อยนะครับ อาจจะปรับ sideboard ของเราได้นะครับ ตามต้องการนะฮะ ครับผม ฮะสอง deck นี้เรารีวิวไปแล้ว แดงเขียว แล้ววันนี้เป็น Vehicle Rush แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะเป็น Second Sun Control นะครับ คลิปหน้า นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะจะมีตรงนี้ จุ๊กกุ่ย The Gathering ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จุ๊กกุ่ย Channel ตรงนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาพบกันกับ Second Son Control นะครับ Challenger Deck ที่สี่นะครับ สำหรับอันนี้นะฮะเราสรุปราคาเป็นใบนะฮะ รวมทั้ง deck ราคาเท่านี้ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ราคาที่ผมได้มาหาสี่ราคานี้นะครับ ก็ลองเทียบดูนะครับ ว่าต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่อยากได้แต่หาไม่ได้เนี่ย ก็ไปซื้อเป็นใบๆแยกก็ได้ก็จะได้ราคาประมาณนี้นะครับ ถูกแพงก็แล้วแต่ราคาตามช่วงนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อเป็น deck ก็ราคาเท่านี้นะครับ deck นี้ นะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน จุ๊กกุ่ย The Gathering สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช joookkui แชนแนล ติดตามความเคลื่อนไหว Request ตอนใหม่ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช joookkui ฮอบบี้เวิลด์